เกี่ยวกับเรื่องนิ้วเนี่ย มันยังค้างคาใจ ครูไม่ใหญ่เลยทำไมเนี่ย ไม่ใช้ ให้ครบ เนี่ยอย่างเงี้ยที่จะบอกเลิกยก5 นิ้วไปไหน ต้องเว้นไว้นิ้วหนึ่ง มันเป็นอีหยังวะเนี่ย มันเป็นอีหยัง มันนิ้วเราไม่ต้องใช้ได้ทั้ง5 นิ้วเลย ครูไม่ใหญ่ได้สังเกตดูนะ ตั้งแต่เขา บอกมาเนี่ย เวลาเราเอามือวางงี้นะ ในเราแนบไอ้นิ้วที่ยาวที่สุดนี่ กลายเป็นนิ้วกลาง แล้วถ้าตั้งงี้นะ ไอ้นิ้วที่สูงที่สุด นิ้วกลางอีก มันเหมือนเป็นยอดจอมของมือเลยอ่ะ แล้วมันไม่ดีตรงไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นหัดมองสูงๆไว้บ้าง เพราะว่า ก็มันยอดจอมของมืออ่ะ ไอ้ยอดเจดีย์นี่มันจะสูงที่สุดใช่ไหมจ๊ะ ก็นี่ไงถ้าเทียบตำแหน่งแล้วก็ นายกรัฐมนตรี ลองลงมารองนายกนะ แล้วมันใช้ไปได้ยังไงเนี่ย ครูผู้ใหญ่ก็เลยชักงงๆอยู่ฮะ เนี่ยพอจะใช้กับจะข้ามกระโดดไปเนี่ย หัดมองสูงสูงไว้มั่งเพราะว่าเมื่อใดใจสูง จะเป็นไงฟังเลย
นอนก้มดูดิน ก็เห็นแผ่นดินแค่หน้า นั่งมองดูล่า ก็เห็นแผ่นล่ากว้างไกล
ยืนขึ้นดูฟ้า ก็เห็นแผ่นฟ้าพื้นใหญ่ ออกนอกโลกไป ก็ยิ่งเห็นไกลสุดสายตา
ยิ่งสูงยิ่งเห็นได้ไกล
มองออกไปทางไหนและไกลจนสุดขอบฟ้า ไม่ว่าจะเป็น สุริยันหรือจันทรา ดวงดาวโลกลา ต่างก็กลมเหมือนกัน เมื่อใดใจสูงก็เช่นเดียวกัน แม้หลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ จะเห็นทุกคนเหมือน กันที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ยิ่งใจสูงยิ่งสบาย เลิกเบียดเบียนทำร้ายเลิกวุ่นวายรังเกียจเดียดฉัน โลกจะไร้พรมแดนไม่มีแว่นแคว้นเป็นแผ่นเดียวกัน มีสิ่งใด ก็แบ่งปันกันไป
โลกจะไร้พรมแดนไม่มีแว่นแคว้นเป็นแผ่นเดียวกัน
สุขรวมกัน ทั้งฉัน และเธอ
สุขร่วมกันทั้งฉันและเธอ แต่เราใจสูงมองอะไรสูงสูงก็ไว้ นี่มันยอดจอมของมือนะ นิ้วกลางเอาของใครของคนนะเอานิ้วกลางใครสั้นที่สุดอะ สั้นกับนิ้วอื่นมีไหม นิ้วกลางนี่กลางของกลางทีเดียวนะ ยังไปธรรมดานะ นี่เขาเราไปสมมุติกัน อะไรต่ออะไรสมมติ มันหมดเวลาที่จะติดสมมุติกันแล้วแหละมันถึงเวลาที่จะวิมุตติกันแล้ว หลุดพ้นจากที่เคยติด สมมุติกันจะออกกฎหมายก็สมมุติเอานะ มาหารือกัน ไม่กี่คนหรอก ภายในแต่ละประเทศเนี่ย แล้วก็สมมุติเอางี้นะเอางี้เราเอางี้นะ เอางี้เนี่ย แล้วก็เอางั้น เพราะว่าเราไม่รู้เอาไง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาอย่างไร เรายังเอาอย่างนี้แล้วสมมติออกมาเป็น ข้อความ เป็นกฎหมายนี่ไง ถึงเวลาก็เปลี่ยนกันใหม่ เพราะมันใช้ไม่ได้ มันจะไม่ใช่สัจธรรม ถ้าสัจธรรมมันจะคงที่ ก็แปลว่าโลกใบนี้เนี่ย มนุษย์ที่คิดแก้ปัญหาล้วนแต่มีปัญหาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาโดยมนุษย์ที่เป็นปัญหาก็มันจะเป็นการสร้างปัญหา เห็นไหมเห็นบางประเทศไหมล่ะ ที่เกิดปัญหาไปไอ้สมมุตินี่แหละ นี่เห็นไหม เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นนะเนี่ยจะกฎหมายอะไรก็แล้วแต่แหละ กฎเกณฑ์กฎอะไรนั่นนะสมมติ นิ้วเนี่ย มีครบนะบุญนักหนาแล้ว และอย่าเกินนะ ก็เป็นหนึ่งนิ้วเรียก 11 ไม่ใช่ 10 นี่นะ มันไม่ได้ทีเดียวนี่ตั้งใจสูงๆแล้วภาษาเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาละบอกครูใหญ่ไอ้คำนี้ห้ามพูด เมื่อวานก็พูดไปเลยอะไรดอแบแหวอะไรเนี่ย เขาห้ามพูดดอเด็ก เอ๊ะมันไปผิดตรงไหนยังนึกไม่ออกเลย ก็ยังนึกไม่ออกนะ เขาแนะนำว่ามันเป็นภาษาวัยรุ่นที่ เปลี่ยนแปลงให้แตกต่างจากเดิมไง เพราะเบื่อของเก่า แล้วก็เอามาใหม่มันจะได้เดินๆหน่อย บางคนชอบของสวย บางคนชอบของงาม บางคนชอบของหล่อแต่บางคนชอบของแปลก ฉันรักเธอเพราะเธอแปลกดี <laughs> ฮะ มันอย่างนี้นะไอ้บางคนมันชอบของแปลกเนี่ย เพราะแปลกนี่มันทำให้แตกต่าง <laughs> มันไม่เหมือนใครไอ้ที่เขาสวยๆงามไม่ชอบชอบของแปลก ไปดูฮะ โอ้โหก็ไว้ไอ้ใส่ต่างหูสองข้างใส่มาข้างเดียวเงี้ย <laughs> อีกข้างเตรียมเงินมาไม่ทัน <laughs> ซื้อได้ทีละข้าง มันไม่ไหวนะเนี่ย แล้วภาษาเนี่ยอ๋อแต่ละภาษาบางทีก็สื่อตรงๆนะถามตรงๆเนี่ย สะดุ้งตกใจ อุ๊ยอะไรเนี่ยเรื่องภาษาเนี่ยครูใหญ่ก็ได้รับคำแนะนำมาว่า หลวงพ่อแต่นี้วัยรุ่นเขาไม่ใช้ภาษาไม่ใช้ ไอ้ตัวนี้กันเลยอ้าวแล้วมันผิดตรงไหนยังนึกไม่ออกเลยเนี่ยอย่างคำว่าผกดจะไปพูดนะอ้าวเขาพูดกับการดีไง มองสูงๆมั่งสิ แล้วเดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงนี้นะจ๊ะ บางคนจะตกกระจายเลย งามบาดใจ
เมื่อมาพบขวัญตางามนักหนาโสภาโสภี ดังลาสินีให้ไอ้นี้หลงหักหลงแย่งงามหนักหนา ดังดาราท่าทางวิไล ยามน้องเดินผ่านไป งามบาดใจเหลือที่ มีแฟนแล้วหรือยัง มีผัวแล้วหรือใด หากยังขอเอาหัวใจ นี่มอบให้น้องนางเสียเลยหรือคนดี ติไอ้นี้หูกำตัวดำนี่แหละคนงามน ตาดำใจใสสะอาดดี
คำถาม ถามเธอไง ถามตรงๆจะได้ไม่ผิดศีลข้อ3จะได้ไม่ต้องตั้งความหวังไว้สูง มันจะได้หมดห่วงไป ถามตรงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยท่านมโหสถท่านใช้สัญญาณมือ ฝ่ายคู่บุญ แปลว่าโน หัวใจยังว่าง จำได้ไหม เราเรียนมาแล้วนี่มโหสถบัณฑิตเห็นไหมจ๊ะ นี่ตอนสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลัง สร้างบารมีบรมโพธิสัตว์อยู่ กำมือเดินมาไม่พูดคือจะวัดดวงปัญญาดิ ว่าใครจะมาเป็นคนข้างกายเราเนี่ย เป็นคู่ชีวิตของเราคู่ปลึกนี้มีดวงปัญญาขนาดไหน แล้วก็ เอาอาหารโอเค นั่นภาษามือแต่เมื่อกี้ภาษาคำ ถ้อยคำก็ถามมาตรงๆที่จริงทางอีสานบ้านเฮานี่นะก็ถามกันนี้เหมือนกันนะสมัยก่อนนั่นน่ะ มันจะได้หมดห่วงเว้ย อย่างนี้ไง เพราะรักษากรอบขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเอาไว้ นี่ เพราะฉะนั้นนี่จะไปติดสมมุติ มันถึงเวลาที่จะ วิมุตติแล้ว หลุดพ้น